ที่ถูกต้องชัดเจนนะครับ อีกส่วนหนึ่งข้อมูลจากส่วนกลางที่ลงมาในพื้นที่ ก็ต้องได้รับด้วยความถูกต้องชัดเจนนะครับ มีเท่าไหร่ก็เท่านั้นนะครับ อย่าไปใส่เพิ่ม นะครับ ก็ต้องฝากทุกท่านว่าเวลาอ่านอะไรฟังอะไรท่านต้องฟังให้ครบให้ถ้วน ไม่ใช่ท่านอ่านหนังสือพิมพ์แล้วก็ดูแต่พาดหัวข่าว ไลน์หรือโทรศัพท์ที่กระหน่ำมาเลยว่าผมเนี่ยประสบอุบัติเหตุ หกล้มอุบัติเหตุมาผมก็เลยขาบวมวัตถุประสงค์ตามที่ตั้งไว้ทุกประการขอบคุณครับ สวัสดีครับ
ขอกราบขอบคุณท่านประธานนะครับ
ครับ โอ้ท่านนายกจัดให้อย่างดีเลย เชิญตรงนี้ได้ฮะท่านกำนัน
แต่โรงเรียนก็หมด เอาไอ้ ของแกเนี่ย อ้าว
เอานะ เริ่มเลยนะ
นี่ก็เราไปเยี่ยม ผู้ป่วย ต่างๆว่าพวกที่มีปัญหาพวกเปราะบางนอกจากของพมจ.แล้วก็มีงบของไอ้สปสช.อะไรต่างๆ
ส่วนใหญ่ก็คนแก่อยู่บ้านคนเดียวหรืออยู่กับคนพิการหรืออยู่กับคนแก่ด้วยกัน ไอ้เนี่ยคือ
ที่เป็นบ้านสองชั้น
นั่นนะครับมันเป็นปัญหาคือว่าพอตอนนี้แก่แล้วจะทำยังไง
ขึ้นบันได
ต้องมีราวจับ
ต้องมีราวจับ
บอกว่าคุณก็กลับไปแก้ตั้งแต่เขาขึ้นอย่างเงี้ย มันถึงจะได้คือเอาถุงยังชีพไปให้อย่างเดียวเขาก็ขึ้นบ้านไม่ได้
บางคนก็จนจริงๆหลังคาแม้แต่บ้านยังจะพัง ครับ
Long term care
นี่เจ้าของพื้นที่ค่ะร่วมกับท่านนายก
ลูกค้านะ ราชการ
ผมอาทิตย์ละครั้งจะไป
แต่ว่าใส่สีเขียวอ๋อ ใส่สีเขียวเราตกใจเลย
ขอบคุณมากครับ
และเอ๊ะกองสีเขียว
เป็นเดือนละแต่ทีนี้ผมให้อย่างนี้วันที่หนึ่งเอาหมู่หนึ่งต่ำ
ไม่มีละ
นั่นแหละ
ถ้าโทรมีเว็บก็เว็บล่มอ่ะวันแรกอ่ะ
ผม คือผมไม่ให้มาอย่างนั้นท่านรองผู้ว่ามาเยี่ยม จดทะเบียน
อันนี้เป็นคนเก่าหรือว่ามาลงใหม่
ลงในโทรศัพท์นี่จะสู้เขาไม่ได้ แต่ถ้าลงอย่างเงี้ย คนมาลงเองเนี่ยจะสู้ได้
นะฮะ จริงๆมันควรจะใช้บัตรประชาชนตั้งนานนะ
ใช่เพราะว่ามันเสียเวลาเสีย
เจนไม่ได้หรอก
คนสู้ไม่ได้ ถ้าลงอย่างเงี้ยมันชัดเจนไอ้พวกที่มันไม่จนจริงมันก็ไม่กล้ามาละ นี่เขาลื้อทั้งหมด